สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งร้อยน่ายินดี วันนี้มานำเสนอผัดชะอมเต้าหู้นะผม เราจะใช้เป็นเต้าหู้ก้อนหรือเต้าหู้เหลืองก็ได้นะผม ชะอมเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยนะครับผมอ่ะก่อนที่เราจะไปแล้วก็วัตถุดิบก็จะมีเต้าหู้กับชะอม เราก็เด็ดทำความสะอาดเต้าหู้เราก็ล้างทำความสะอาดนะผม เสร็จแล้วเราก็ไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปนะผม เทน้ำมันลงไป แล้วก็บี้ แต่ตอนบี้ใส่อ่าใส่กระทะระวังน้ำมันกระเด็นด้วยครับ ไม่งั้นก็ให้บี้ใส่จานแล้วค่อยไปเททีเดียวเนาะ อ่า แล้วเราก็ผัด ผัดกับน้ำมันเนี่ยให้มันมีความเหลืองความพอดีอ่ะ คือเราพอใจกับเต้าหู้ตัวนี้แล้วว่า เออจะเอาแบบเหลืองๆนุ่มๆ หรือจะเอาแบบกรอบๆก็แล้วแต่เราเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงด้วยน้ำมันหอยเจ แล้วก็ซอสแม็กกี้ แล้วก็น้ำตาลแค่นั้นเอง ผมปรุงแค่สามอย่าง ผมไม่ใส่รสดีเจ และไม่ใส่ผงชูรส เนื่องจากว่ามันมีรสดีเจผงชูรสอยู่ในน้ำมันหอยเจอยู่แล้วนะผม แต่ถ้าท่านใดจะใส่ก็ใส่ได้ เครื่องปรุงก็ซื้อได้ตามเทสโก้โลตัสบิ๊กซีไม่ว่าตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ มีเดี๋ยวนี้มีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคานอลเจ ผงชูรสเจ รสดีเจ มีหมดเลยนะผม เสร็จแล้วเราก็ชิมให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการ พอกระทะมันแห้งผมก็จะใส่น้ำน้ำเปล่าลงไปนะผม แต่น้ำแดงๆไม่ต้องตกใจนะ มันเป็นน้ำสมุนไพรของผมที่ผมต้มทานอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหลินจือ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อไม้รากไม้นั่นเองนะผม เออ แล้วก็ผัดผัดแล้วเราก็ชิมให้ได้รสชาติตามที่ต้องการนะครับผม เราจะปรุงให้รสชาติเข้มข้นขึ้นมานิดนึงนะครับผม แล้วค่อยใส่ชะอมทีหลังเนาะ ประมาณนี้ อ่า ชะอมเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลย ต่อต้านอนุมูลอิสระ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน เอ สูง ลดความร้อนในร่างกายนะผม ผู้ที่ว่า เอ่อ เขาเรียกว่ามันเป็นยาเย็นเอาง่ายๆนะครับผม แล้วก็มีสรรพคุณในเรื่องของยาอายุวัฒนะ ขับถ่ายได้ดี แล้วก็ป้องกันโรคท้องผูกนะผม ประมาณนี้ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อเรอเหม็นเปรี้ยวนะผม ช่วยขับลมในลำไส้ของเรานะครับผม ชะอมถ้ามันยาวเราก็ไปตัด ใช้กรรไกรตัดได้นะผม อืม ถ้าเราผัดผัดไปเนี่ย ถ้าเราอยากให้มีสีสันที่เขียวชอุ่มอยู่นานๆ แล้วก็ผัดผัดใส่กระทะ เสร็จแล้วเราก็มาตักใส่ภาชนะ อ่า แบออก ผึ่งเย็น ผึ่งให้มันเย็น แล้วเราก็ อันนี้พูดในเรื่องของเทสที่ว่าทำ ไม่ว่าจะเป็นโรงทานหรือว่าทำขายนะผม แล้วก็ไปผึ่งลมให้มันเย็นนะผม มันจะเก็บไว้ได้นาน แล้วก็เคี้ยวชอุ่มตลอดวันนะครับผม ประมาณนี้ เราลองไปทำทานดู เดี๋ยวอัตราส่วนวิธีทำลงไว้ได้ใต้ลิงก์ข้างล่าง จริงๆเมนูนี้เป็นเมนูที่ basic basic มากๆ ตอนแรกว่าจะไม่ทำ แต่เนื่องด้วยว่าเรานึกถึงคนใหม่ คนใหม่จะไม่รู้ว่ามันคืออะไร อย่างซีอิ๊วขาว อย่างซอสแม็กกี้เนี่ย ปรุงให้มันเข้มข้น อ่า ซีอิ๊วขาว ซอสฝาแดงนะผม จะมีความเค็มทดแทนในเรื่องของน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ย เออ น้ำมันหอยเจก็จะมีนะครับผม ประมาณนี้ สีสันน่าทานไหมล่ะครับนะผม ก็ท่านใดสงสัยก็สอบถามกันเข้ามานะผม ยินดีต้อนรับน้องใหม่ สวัสดีครับ